ระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมา เราได้ทำการซ่อมแซมบ้านสำหรับกลุ่มผู้เปราะบาง 147,000 ครัวเรือน ได้รับการดูแลให้มีที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพ สร้างบ้านมั่นคงกว่า 23,000 ครัวเรือน บ้านชุมชนริมคลองมากกว่า 7,800 ครัวเรือน ส่งมอบบ้านให้กับประชาชนรายได้น้อยเดือนละ 999 บาท มากกว่า 16,000 ครัวเรือน ส่งมอบบ้านประชาชนที่มีรายได้น้อย นอกจากนั้นเป้าหมายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คือการสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำให้กับกลุ่มที่กำลังต้องการปรับคุณภาพชีวิต จากการพึ่งพาสู่ภาวะพอเพียง เราพัฒนาทักษะอาชีพให้กับสตรีเกือบ 57,000 คน ช่างทำผม เชฟไทย อาหารไทย บัตเลอร์ ผู้ดูแลเด็ก ผู้ดูแลผู้สูงอายุ มีอาชีพไปแล้ว 2,900 คน สังคมไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบ มีความต้องการผู้ดูแลผู้สูงอายุ เราได้พัฒนาทักษะผู้ดูแลผู้สูงอายุมากถึง 76,000 คน มีการส่งเสริมอาชีพจ้างงานคนพิการ สถานประกอบการหน่วยงานภาครัฐกว่า 76,000 คน เราได้พัฒนาทักษะอาชีพแม่วัยรุ่น แม่เลี้ยงเดี่ยว เด็กและเยาวชน สังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรม เราต้องการพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมเกษตรสมัยใหม่ โดยกลไกภายใต้ BCG พื้นที่นิคมสร้างตนเอง 43 แห่ง 35 จังหวัด เพื่อสร้างอาชีพให้กับกลุ่มเปราะบาง 5,400 คน ส่งเสริมอาชีพจ้างงานคนไร้ที่พึ่ง ราษฎรบนพื้นที่สูง สมาชิกนิคมสร้างตนเองเกือบ 2,600 คน ส่งเสริมอาชีพใหม่ๆให้กับประชาชน ช่างชุมชน ขายของออนไลน์ นักขายมือทองสำหรับเยาวชน 3,800 คน นอกจากนั้นแล้ว ปัญหาความยากจนเป็นความท้าทายของพม.คำว่าคนกลุ่มเปราะบาง หมายถึงคนกลุ่มที่ยากจน มีคนลำบาก มีปัญหาซ้ำซ้อน มีคนพิการ มีคนสูงอายุอยู่ในครอบครัว หรือผู้ป่วยติดเตียง ในรอบ 4 ปีที่ผ่านมาเราช่วยกลุ่มเปราะบาง รายครัวเรือน มุ่งลดความเหลื่อมล้ำ แก้ไขปัญหาความยากจนไปแล้ว 710,000 ครัวเรือน เราได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมประจำตำบล 7,928 แห่ง มีทั่วประเทศ มีผู้ใช้บริการ 728,000 คน นับว่าเป็นการเข้าไปหาพี่น้องประชาชนทุกตำบลทั่วถึงมีคุณภาพ การช่วยเหลือประชาชนในการทำผ่านออนไลน์ พม.พร้อมช่วย มีฮอตไลน์ 1300 แจ้งผ่านไลน์กลุ่ม ศูนย์ช่วยเหลือสังคม 4 ปีที่ผ่านมาเราได้รับการร้องเรียนขอความช่วยเหลือ จากประชาชนทั่วประเทศ 880,000 ราย มีสมาชิกตั้งแต่เหนือจดใต้ ที่ร่วมกันเป็นสภาเด็กและเยาวชน สภาสตรี กลุ่มอาสาสมัครทุกประเภทกว่า 1 ล้านคนในโครงการนี้ ฝ่าฟันช่วยวิกฤตโควิดในด้านอาหารในด้านยารักษาโรคดูแลผู้ป่วยกว่า 14,600,000 คน เหตุการณ์เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2565 เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่หนองบัวลำพู มีทีมปฏิบัติการลงไปดูแลพี่น้อง 40 ทีม 40 ครอบครัวและสามารถพลิกจากฝันร้ายสู่ฝันดีได้สร้างโรงเรียนชั่วคราวสำหรับเด็กเล็ก เราได้ดูแลให้เขามีอาชีพที่เหมาะสมดูแลซ่อมบ้านทดแทนการสูญเสียได้ระดับหนึ่ง เด็กแรกเกิดตามนโยบายรัฐบาลเด็กที่เกิด 1 วันจนถึง 6 ปีได้รับการดูแลเดือนละ 600 บาทนั้นได้รับสิทธิสนับสนุนจากรัฐบาลมากถึง 2,200,000 คน โครงการพัฒนาเด็กสู่ศตวรรษที่ 21 ด้วยหลักสูตรทันสมัยเพื่อเตรียมความพร้อมในด้านทักษะชีวิตการบริหารอารมณ์ทักษะการทำงานร่วมกันอีก 29,000 คน เบี้ยคนพิการและผู้สูงอายุคนพิการนั้นได้เพิ่มขึ้นจาก 800 บาทเป็น 1,000 บาทจำนวน 1,200,000 คนจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาผลกระทบช่วงโควิด 11 ล้านคน ประเทศไทยมีการให้ความสำคัญกับการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์จนเราสามารถยกระดับกลับขึ้นมาเป็น Tier 2ขึ้นมาเป็นระดับที่ดีกว่าเดิม การใช้เทคโนโลยีการแก้ไขปัญหาสังคมระบบสมุดพกอิเล็กทรอนิกส์มีเป้าหมายบันทึกข้อมูลในระบบได้ทำไปแล้วกว่า 730,000 ครัวเรือนที่จะพัฒนาครอบครัวให้พ้นขีดความยากจนคนพิการได้รับการลงทะเบียนเพิ่มขึ้นในปี 2565 ปีเดียวถึง 100,000 ราย เราสามารถประหยัดรายจ่ายให้กับคนพิการได้ถึง 300 ล้านบาทในการไม่ต้องเสียเวลาทำบัตรแล้วก็มาหาแพทย์ เรามีการปฏิรูปขึ้นทะเบียนคนพิการกว่า 93,000 คนเพิ่มระบบ One Stop Service ตามโรงพยาบาลไปแล้วกว่า 110 แห่งเราได้จัดตั้งห้องสมุดดิจิทัลเพื่อให้เด็กสามารถเข้าถึงความรู้ใหม่ๆทักษะชีวิตการพัฒนาตนเองอีกมากมายรวมไปถึงการพัฒนาครูสู่โค้ชเปลี่ยนจากครูที่เป็นครูแนะแนวให้เป็นโค้ชทักษะชีวิตและเป็นโค้ชที่ปรึกษาปัญหาครอบครัวปัญหาการเงินปัญหาหมอหนี้ โครงการปักหมุดหยุดเหตุบริการการแจ้งเหตุฉุกเฉินทางสังคมทุกรูปแบบร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกองทุนความเสมอภาคทางการศึกษาและกระทรวงศึกษาธิการพัฒนาระบบแจ้งเหตุฉุกเฉินทางสังคมเพื่อเป็นช่องทางให้กับกลุ่มเป้าหมายนักเรียนครอบครัวผู้ปกครองพ่อแม่ได้ระงับเหตุความรุนแรงทางสังคม อาสาสมัครพัฒนาสังคมหรืออพม.ได้รับการพัฒนาหลักสูตรต่างๆมากกว่า 330,000 คนเป็นเครือข่ายของพม.สนับสนุนช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางไปแล้วกว่า 100,000 คน ภาคประชาสังคมขับเคลื่อนงานระดับพื้นที่ 8,778 แห่งจำนวน 5,509 กองทุน 7,395 องค์กรได้ทำงานร่วมกับกระทรวงพม.ในการดูแลเยียวยาช่วยเหลือป้องกันผู้ประสบภัยทางสังคมโครงการขับเคลื่อนเขตพัฒนาพิเศษระเบียงสังคมบูรณาการการร่วมมือสร้างการคุ้มครองทางสังคมพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกช่วงวัยโดยเน้นมิติครอบครัวเป็นอันดับแรกและดึงศักยภาพความมั่งคั่งของภาคเอกชนเพื่อสนับสนุนกลุ่มผู้ด้อยโอกาสให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ผลงานที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่า 4 ปีรัฐบาลชุดนี้ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ขอขอบคุณอาสาสมัครทุกท่าน องค์การภาคประชาชน ภาคเอกชน ข้าราชการ พนักงาน รัฐวิสาหกิจ พนักงานองค์กรชุมชน และเครือข่ายทั้งหมดที่ทำให้ผลงานใน 4 ปีนี้ประสบความสำเร็จ